เพราะว่าสุกแล้วนะกลายแปดนาทีแล้ว
จะเรียกว่าผีมันจะออกมาเป็นแบบห้อยหัวมาอย่างนี้บอก
อ่ะไปดู กินดู
ก็คงประมาณนั้นแหละลุง
จับหัวหิ้วหัวมาไส้มาอยู่นอกตัวอย่างนี้บอกหรือว่าไง
กลัวว่ามันทำตาโตแล้วกลัวมันแลบลิ้นยาว กลัวมันทำผมยาว
โอ้
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะกดไลค์เป็นกำลังใจให้เอามันร้อน
โอ้ บ่แซ่น้ำเย็นเลยบอก
แช่แล้วแช่
ไม่ได้ใส่
บ่ได้นอกน้ำเย็นเลยบอก
แล้ว ใส่แล้ว
ใส่แล้วเหรอ
ใส่แล้วผ่านกันเรียบร้อยแล้วแต่ว่ามันยังไม่เย็น คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
หน้าเจ้าเป็นยังไงเจ้าย่านบ่
สวัสดีค่ะ
อืม
เจ้าย่านอยู่บนหน้าตาเจ้า
ย่าน ย่านอยู่
ย่านหน้าตาเจ้าของนั่น
เออ
ผีก็คือกันเจ้าคือเจ้านี่ล่ะผีน่ะ
นั่นละ
บอกเคยเห็นแต่คือแต่เกิด
ย่านมันขี้ร้ายลุงอยากให้มันงาม
ผีก็หน้าตาคือเจ้านี่แหละ
นั่นละ
มาแล้วป้ามาแล้วลุง
ย่านนี่เลยกัน
สุกสุกเยอะเสือ
ผีหลอกกันหน้าตาหลอกคือข่อยเด็กผีหลอกกันได้
บ่เออ
เออ
ฮะ
คันหน้าตารอคือลุงกับใครอยู่
โอ้ยอย่าง
ผีบ่เรื่องผีย่านผีเลย
คิดว่าเรื่องเพลงชัดไป
อ๋อแล้วว่า เว็บพนันเขาแล้วล่ะก็แล้วไปสวดมนต์ไป
อ๋อยังมีอีกเหรอ
บ่กล้าไปแล้วว่ะ
เหลือคนเดียวไม่ได้
มีแล้วป่ามี
มีของป้าดาคนเดียว
ทุกคลิปเลย
ลงคลิปนาทีเดียวมาสามสิบคน
ว่าทำไมมาเยอะจังเลย
บอกแล้วลุงบอกแล้วให้แกเลิกทำ
ไม่รู้เหมือนกัน มืด
บอกให้เลิกทำยังไง
ชั่วคราว
มืดก็ทำให้จนสามรอบสี่รอบแล้วมืดก็เขาทำให้
ไม่ของเราก็
เออนะ
ทำไมของเราเขาหยุดเลยของเรา
นั่นแหละเพราะฉะนั้นก็เลิกไปเลย
แต่เขาแต่เขาไม่อยากเขาเขาก็ไม่อยากทำหา
ฮะ
สักสองอาทิตย์
นะถึงมาอีกอ่ะ
ได้ที่แก้วเจ้าน่ะนะ
ก็เลยอีแล้ว
อึดเนาะแก้วเนาะ
ทำก็ไปเฮือเอามาคืนเจ้านั่นกันเนาะ
คอยกดใจมานะแก้วสองถ้วยก็ตวงใส่กันโอ้ยตาตรงตวงใส่กันมา
วันนี้ค่อยแจกเสื้อค่อย ของวางอยู่แล้วยิ้ม
โอ้ยอันนี้กันเนาะ
ได้ค่ะ
แม่แม่
เว็บพนันจากช่องประดาแล้วไปอยู่ช่องอาชีพหมดเลยเด้อ
เออไปพ่อไปหายาที่อยู่ไหน
ก็ละมาเด้ ไม่มา
ไม่ของเก็บมันไม่หมด
อืม
แปลกเหมือนกันละป้า
ต้นหอยนัวหรือเปล่า
ค่อยก็ยัง
เขาก็น่าจะ
โอ้ยอย่าแต่นัวเหม็นหรือยังเนี่ย
ว่า
มันมีกลิ่นนะ
ไม่ล้างเหรอ
ล้างล้างเจอก็เลย
มันเหมือนกับ
ล่างอาญาตอนต้มหอยนะหอยผู้บ่เก็บออก
นั้น เก็บอ่ะมัน
เก็บไปเก็บออกมาเบิด
ภาษาว่าสามมือแล้วมันจะ
ปลาตัวเดียวเหม็นทั้งกระข้องไอ้กระหอยเน่าตัวเดียวเหม็นทั้งหม้อ
เรียกบอกเรียกปัญญาภาพเหรอ
มันมีกลิ่น
ไหนละมาสามมือแล้วเราเราเราต้มแล้วมันสุก
เฮาเฮาก็ไล่อ้อ
ไม่เท่าไหร่กินได้ไม่เน่า
กินได้อยู่มันมีตัวเน่าแหละมันก็เลย
เฮาเฮาก็ไล่
ถ้าไปเจอของไม่ยากค่อยนะก็กินไม่ได้
กินมันเลยออกกินน้ำมันเรือ
นายมาขึ้น
กินได้หรือกินในเบิดละแต่ว่า
ไม่ใช่ผ้าต้มค่อยกินมาแล้วโอ้ไม่ใช่ผ้าว่านยาไปแล้วไม่ค่อยล้างถึงว่าภาษามาเราเราเรา
แต่ว่าเราต้มหอยเน่าใส่ขึ้นมือเลยอ่อนมันนี่ซื้อมันกินได้อยู่
ค่อยเยอะอยู่อยู่
มันแค่สามมือละย่าบ่จ้ะ
ได้อยู่
มันไม่ประดากินข้าวนี่
กินอะไรลุง
ก็ยังเบายังเบาของยาพาเลยนะเสือใช่ไหม
ไปไปกินก้อนแล้ว
อย่าไปกินมาก
ของของแม่ย่าค่อยนะ เออ
น้ำตักมาแต๊กอยู่บ้านเนี่ย
ข่อยมากเราปานเราเราพี่เงิน พอแล้วแต่ก็นี่หมด ไม่รู้ว่ากิน
แก้วนะเนี่ยมันเด็ดปรุงใหม่เลยมันกินก็เอาแก้วตัดเข้าอยู่ได้เนี่ยนะ
เจ้าที่เสือเฮ็ดนั่นเด้จ้ะ
ใส่เดี๋ยวนี้
นี่ก็เหลือแค่นี้
สองถ้วย ก่อนไม่ปล่อยด้วยกันเนี่ยนะ
คุณ วะลุนี
อ่ะอ่ะเอาอันนี้
ยังได้ทำนี่นะ
เอาอันนี้เอามะนาวนี่บีบเสื้ออ่ะ
ไม่คาไม่คาเขากินได้
คุณลึก
มันเบิดแล้วเขาคุยกันเบิดแล้วเนื้อมันจะน้ำบักนาวเนาะ
กิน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 ข้าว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 
ไปให้
บีบเสื้อ
คุณนะ
ไปไม่ได้เขาไม่คาแล้ว
อภัยวันนะคะแม่
กินได้กินได้
มนโอ
ได้
เดี๋ยวทาแป้งมันเอา
กินข้าวกินข้าวภาษา
ว่าไอ้เปี้ยไป
ป้ามาหนูก็จะเอาอีก
อังกฤษคุณเสาวนี
หน่อยนึง ป้ามากินข้าวด้วยนะ
เอ้า เมื่อซาแท้
ผู้กลับเอ้ามันละ
ไลฟ์สด
เออ
ผู้ไลฟ์สดเด้ลงไลฟ์สดแล้วก็กลับบ้าน
อยากกินของคำเลยเหรอก็กินแบบนี้
ฟังดีๆคือเมื่อซาแท้
ไม่ไหวบ่คือมันไม่ไหว
เก่าเขาเข้าใจว่าบอก
คิดไม่ทัน
ดาวัน
ทำไมไม่กลับไปไวกว่านี้อะไรประมาณนี้ สร้างมาเลย
แม่ดาสั่งครีม
คุณยิ้มนอนนี่แหละเนาะต้องต้อง
เออ
หนึ่งชุด
แม่ฮันนี่น้อย
สามกล่องให้ค่าคอมแม่ดาค่ะ
มันเป็นสบับบ๊อบเดือตัว
แต่แม่ไปเบิ่งเพิ่นมันหมกเพิ่นมันได้แต่นี่
โอ้โห กราบขอบคุณค่ะกราบขอบพระคุณนะคะได้แล้ว
มันไม่น่าบูที่จุ่มต้นงูโตจะไปใต้มันเนี่ย
อะไรดาด้าได้อะไร
หนึ่งโปรโอ้ได้ เอฟซีสั่งโปร หนึ่ง ซื้อครีมสามกล่องให้ค่าคอมแม่ดาขอบคุณมากค่ะ
อืม
อืม
คุณภาษาอังกฤษนะคะ
ถ้าคอมครีมอะคานาดาเขาคอมเยอะกว่าทุกตัวนะ
ขอบคุณขอบคุณค่ะ
คุณภาษาอังกฤษเหรอ
คุณภาษาอังกฤษเลยขอบคุณค่ะ
มันจะเปลี่ยนได้เลยเป็นภาษาอังกฤษ
คุณภาษาอังกฤษน่ะละเอาเวทประทันมาหาเจ้าน่ะ แม็กสามนะแม็กสามเนี่ยเหรอ
คน
แล้วก็เออคุณภาษาอังกฤษคุณภาษาอังกฤษมันก็ไปหาเจ้าหรอกคุณภาษาอังกฤษน่ะนะ เอ ไอ มันจับอย่างนี้เต้าเว้าคุณภาษาอังกฤษอ่ะ
อ๋อเออต่อไปจะเป็นเรียกคุณภาษาญี่ปุ่นเนาะ
อ่าคุณภาษาเกาหลีน่ะ
ภาษาจีนเนาะเอ
เขาจะมาม่าบ่
เออ
อ
ตอนเป็นภาษาอังกฤษก็จะไปเว่าคุณภาษาอังกฤษคุณภาษาอังกฤษคุณภาษาอังกฤษอยู่ห่มันมันไปหาเจ้าไปเนี่ยนะ
แม่กันมาแล้วประมาณ
โอ้ยแม็กแลนด์บุ้มมาหาเจ้าเนี่ยเอิ้นกูนี่หว่า
โอ้ยเขาก็แปลกใจคอยล่องไปยังหนึ่งนาทีคอยแล้วมาเบิงเลย สามสิบ
บ่
อืม
เต้าเว้าเด้อบัดนี้เด้อคุณภาษาอังกฤษ
คือว่าเขาตั้งก่อน
มัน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 เป็นอะไรบ่เว็บพนันน่ะมัน
เด้อได้ยินบ่หูน่ะ
สงสัยมันได้ยินหรือเปล่าว่าภาษา
เป็นอะไรมันเป็นบอก
ใช่
อังกฤษเออเรียกเราอีกแล้ว
ปัจจุบันเป็นยังไงนะ
เต้าเว้าเด้อคุณ
เพื่อน
จ้
ค่อยก็ยัง
ภาษาอังกฤษน่ะ
า
ไม่
บัดนี้นะ
ต่อไปจะเรียกคุณภาษาจีนภาษาญี่ปุ่น
ของค่อยไม่มีใช่ไหมจะเบิ่งนะ บอกปัจจุบันของค่อยไม่มีใช่ไหม
แม็กมันแลนหาเจ้ากันเถอะคุณภาษาอังกฤษมาเถอะคุณภาษาอังกฤษมา
เรียกภาษาอังกฤษละมาตลอดเลยเนาะ ค่อยลงเหมือนเมื่อกี้นะลงเหมือนในปุ๊ค่อยก็ยังไม่ทันได้อันนั้น
มะนาวก็ไม่ได้ลงถ้วยนะผมแก้วเขาจะพิแก้ว
อ้าวก็ยังมาบีบเสื้อแม่มะนาวนั่น
น้าเป็นมะนาว
จำอันหอยนะต้องบีบน้ำมะนาวเสื้อมันจังอันนั้น
มือผสม
มันจังแนวมัน
เอาให้บีบให้มัน นี่เอาให้บีบด้วยนี่
มันแจ้คุณบอก ใครกินบ้านหอยมันจะนัวอยู่
คืน
โน่อยู่ก็ต้มให้มันโน่แล้วเสื้อเกลือ
มื้อตีห้าครึ่งนี่ขึ้นไปเลาะ เบิ่งครัวหลังบ้านว่าเป็นยังไง
<laughs> ไปเลยจะได้คลิป
แต่ละหม่องแต่ละหม่องเขามีครัวหรือยัง
ไอ้เปียไปซื้อตู้เย็นนั่นมันนี่นะ ไปไปไปเอาตู้เย็นมาออกมาเลย
ของค่อยยังไม่ได้โคยังว่าอยู่ค่อยยังไม่ได้เพนเลย
เราไปหาอุตสาห์ไป
ไม่มีตู้เย็น
จ้าแม่
อืม
อืม
จะมาเติมกิ๊กป้าแตนหรือเปล่าฮะ
อืม
ลูกสาวคนไปคนวะ
ตู้เย็นกับ
เอาเค้กมาล่อลูก
บ้านไม่ดาเด้มีเดี๋ยวคือว่าแช่น้ำเดียวประหยัดไป
นี่แต่แซ่ได้คือกัน
โอ้ย ไปเปิดดูวันนั้นของเต็มเยอะอยู่
อะไรอ่ะ อะไรเยอะแยะ
ไม่ว่าง
ฮะ
ของประดาห้องก็ยังไม่ว่างเลยก็นึกว่าตู้เย็น
ไม่ว่าง
ขนาดห้องแกยังไม่ว่าง
ค่อยไปปุ๊แซวไอ้เปรี้ยวอยู่ไอ้เปรี้ยวเขาเนี่ยไปตั้งตั้งที่ไหน
เออ ไปมื้อนี้ก็ยังไปมื้อนี้ก็เปรียวเนี่ยซ่องเอาห้องเขาได้มันบอก
เออ
พ่อยังไม่เห็นว่าห้องมันเป็นยังไง
เออ
ไอ้เขาบอกไอ้ปุ๊บอก คิดก่อนว่าบอลจะไปตั้งที่ไหน
เออ
เกิดคุณเรื่องหัวมันนอนเกิด
เออตั้งมองตั้งมองเลอะเปรี้ยวสัน
ป้าแต่บ้านมันจะพูดแล้วว่าแกจะไม่เอาเกือบมาไว้นี่วันเนี้ย
อืม
ของค่อยเลยอย่าเปิดเข้าไปแท้ๆห้องค่อยนะ
อืม
ไอ้เปรี้ยวบอกว่าห้องไอ้เปรี้ยวกับห้องประดาไม่รู้ใครเป็นใครวะ
อืม
ห้องไหวคนห้องคนหกคนมาห้องประดาได้จากคนมา
เออถ้าหลงเข้าไปแล้วดูไม่ออกอ่ะเพราะเหมือนกันเลยอ่ะฝาแฝด
เตือน
พัฒนา
เตือนแล้วอยู่ห้องเครื่องเครื่องห้องอันนี้ต้องประดับไทยบ้านเนาะ
ไม่ยังมองอยู่
บ่มีห้องมองที่นอน
เออ
มุดเข้าอะไรนะมุดเข้ามุดเข้ามุ้งเหรอ
อ่า
นอนมุ้งใช่ไหมตอนนั้น
ก็ตะแคงเข้าอ่ะเหมือนกับ
อ่า
มันเข้าไม่ได้ก็ตะแคงแงเข้า